สวัสดีครับ ถามกันเข้ามาเยอะมากนะครับสำหรับ6ล้อเคนคันนี้นะครับ6ล้อมิตซูแคนเตอร์ นะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับแบบ ละเอียดเลย กระบะวัดเมื่อเช้านะครับความยาว3.60 เมตรนะครับความกว้างวัดจากข้างในนะความกว้าง ข้างใน จากในพื้นกระบะนะครับในไป1.85 เมตรนะครับ ตัวนี้น่าจะมีเสริมตรงท้ายเนี่ยน่าจะพาดสะพาน เอาไว้ขึ้นรถแมคโครเล็กหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ อันนี้เป็นของที่ ผมจะเอาไปลงนะครับจะลองเอาไปลงวันนี้แหละ เอาไปลงแล้วก็จะรีวิวให้ดูนะ เดี๋ยวให้ดูเคนนะครับ เคน ก็เป็นทาดาโน่นะครับ ซูเปอร์ Z 250ท้องวี นะครับ3 ปอก 2 ชักนะครับ ใช่ไหม ภาษาเคน เขาเรียกแบบนี้ไหม ถ้าใคร เข้าใจยังไงก็ลองคอมเมนต์ดูครับ พื้นข้างในเนี่ยจะบุเป็น เหล็กตีนไก่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ข้างล่างจะเสริมเป็นเหล็ก รางน้ำนะครับหน้าสี่ แล้วก็ สอดประกบกับไม้เลยครับ นี่ทะลุหากันเลย เจสซีไม่มีบวมไม่มีผุครับ นี่ครับเจสซี ไม่มีบวมไม่มีผุแน่นอนนะครับคันนี้ เอ๊ะจะลองเคนผมจะทำเป็นไหมเนี่ย ไม่เตะมาครับเคนไม่เตะ ภายในก็ มีหลายคนถามหานะครับว่าเป็นยังไงบ้างไม่ได้ถ่ายภายในมีเบาะนะครับเบาะหำออกแล้วดูมั้งไง โอ้ยเกียงในกับบ่ใส่ <laughs> เบาะขาดไม่อันนี้ไม่ใช่ปัญหาอันนี้หุ้มห่อหุ้มให้นะครับ ถามว่าคอนโซลเนี่ยเป็นยังไงบ้างนี่นะครับ หน้าใหม่ ยังไม่ลองขับเลยว่าความเร็วเป็นไงบ้าง มีแอร์ด้วยครับแอร์กี่อีแก่ครับนี่ แต่แอร์จริงๆไม่มีนะ แอร์จริงๆไม่มีนะครับมีแต่พัดลม พวงมาลัย power ครับ จะให้น้องเขาเช็ดภายใน แล้วก็จะยกหัว นะครับขึ้น ดูลงกันดูยกหัวขึ้นกัน รีวิวก่อน จะได้ไปธุระ ยกหัวขึ้น ดูเครื่อง เครื่องยนต์สันดาปภายใน <laughs> ยกเลย หม้อน้ำเปลี่ยนมาใหม่ครับน่าจะเป็น3 4 4ช่องความร้อนเลยนะถ้าหนาขนาดเนี้ย เปลี่ยนมาใหม่เลยหม้อน้ำเขาเปลี่ยนมาดูไปเอาน็อตตัวนี้มาใส่น็อตตัวเมีย ไปหามาใส่ นะครับเครื่องยนต์ยังใสกิ๊กดีอยู่ครับ พวงมาลัย power อันนี้หลายคนสงสัยว่าอะไรนี่กระปุกพวงมาลัย power นะครับ นี่ เขาใส่มาเรียบร้อย เบาดีครับหมุนได้ง่าย นะ แล้วจะโชว์ให้ฟังเสียงเครื่องหน่อย เรียนอีกซะ มันยิ่งติดง่ายๆอยู่รุ่นนี้ นี่ครับ นี่นะครับ เครื่องติดง่ายครับผม ฟังอีกครั้ง ไม่มีแตกครับกระซีรับประกันได้ครับดำเหล็กหนานะครับ ท้องกระซีแล้วก็ ใส่ เหล็ก นะครับเสริม เหล็กกล่องข้างบนดามทั้งสองข้างนะครับ ดามหนาเลยเพื่อที่จะกันท้องกระซีไม่ให้มันคดนะครับงอ นะ เคนสภาพเดิมมากครับถามว่าเอวหลวมไหม
ไฟขาย
ต้องขึ้นไปโยกดูเดี๋ยวให้น้องขึ้นไปโยกดู นี่ติไฟขาย
ค่ะ
ไฟกินตัวนี้
เบิ้งตรวจสอบเบิ้งว่ารถคือบ่
ดูขึ้นไปโยกเคียนเหมือนกันปีนขึ้นไปโยกบางเคียนดู เขาถามว่าเคนเอวหลวมหรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองดูให้น้องขึ้นไปโยกดู รีวิวตามความเป็นจริงเลยครับ ดีก็ว่าดีนะครับหลวมก็ว่าหลวม นะคนอย่างผมมันตรงๆอยู่แล้ว เป็นพ่อค้าอย่าหัดปิดบังครับนี่ดูเอาเองนะครับ หลวมไม่หลวมดูเอาครับเอาโยกไหม แบบนี้เขาเรียกว่าหลวมไหมนี่ โยกไปทั้งคันเนี่ย นะ ไม่หลวม นะ บอกได้เลยสภาพเคนดีมาก นะครับ Super Z 250ครับทาดาโน่ เคนทาดาโน่นะครับยอมรับนะครับคนไทย ยูนิคทาดาโน่นะครับยอมรับ เคน2 ตัน นะ มีคนบอกผมว่า3 ปอก 2 ชักนะครับ สภาพดีมากครับเคน แค่เคนอย่างเดียวก็น่าจะปาไปหลายหมื่นนะ ไม่เปียกนะครับสภาพแห้งดีเคน นี่นะครับ สภาพดีครับเคน นี่นะครับแชสซี หลายคนอาจจะบอกว่าหักหรือเปล่าแตกหรือเปล่าไม่แตกนะครับไม่หักนะครับ ที่ดามก็คือดามท้องเคนนะครับผม ไม่มีแตกไม่มีหักรับประกันได้เลยครับถ้าแตกหักผมไม่เอาแน่นอนครับผมรถอะนะ ไม่ต้องใส่แหวนดอกไม่ต้องใส่แหวน นั่นแหละ หันเข้าไปเลยไม่ต้องใส่แหวน นั่นแหละบ่ถือเด้น่ะน็อต น็อตละเอียดว่าแม่นบ่ นั่นน็อตหยาบด้วยนั่นเป็นน็อตละเอียดมาน็อตขาวอ่ะ ตัวยึดหม้อน้ำมันหลุด สภาพดีนะครับรถอ่ะ เมื่อเช้าล้างก็ หลุดออกสักนิดนึงเปื่อยๆหลุดๆออก นี่ครับ เครื่องสภาพดีครับ รับประกันเลยเครื่องดีมากครับเครื่องตัวนี้ เดิมๆ หลายคนบอกว่าซื้อรถชลบุรีสนิมกินไม่มีสนิมนะคันนี้นะ คันนี้ไม่มีสนิมครับ สภาพเดิมๆดีๆเลยครับผม อันนี้กระจกไฟฟ้าครับนี่ อัตโนมือ ไฟฟ้าเพราะว่าไฟฟ้าเชื่อมครับ <laughs> กระจกไฟฟ้าเชื่อมครับตัวนี้ นี่นะครับ นี่ข้างในก็ประมาณนี้นะครับ
พัดลมเปิดได้บ่
น่าจะได้นะพัดลมอ่ะ เบาะนี่หุ้มให้ครับไม่เป็นไร หุ้มให้ใหม่ได้ครับ ได้ราคาก็หุ้มให้ครับ ถ้าใครจะซื้อก็ ต้องดิวราคานะครับ JM ลงเอาไว้นะครับก็คือราคาขายเลยนะ 280,000 บาทนะครับ ดูสภาพเครื่องซะก่อนครับ เดิมๆเลย ไปคันได้ เดี๋ยวผมก็จะไปเอารถแมคโครอยู่ที่ สว่าง มาดูรถได้นะครับที่บ้าน เดี๋ยวคลิปหน้ารีวิวเคนให้ดูครับการใช้งานของเคนเพราะว่าผมจะไปยกไอ้เท้าช้างนี่ลงครับ ยกเท้าช้างลงที่โกดังนะครับ รีวิวเคนให้ดู แล้วก็ลองวิ่งให้ดูครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับถ้าใครมาก่อนก็ได้ก่อนครับ คนถามกันมาเยอะมากเมื่อเช้ามีมาดู2เจ้าครับ แต่ก็เป็นพ่อค้านะครับผมไม่ใช่ลูกค้าเป็นพ่อค้ามาดูไว้แล้วก็จะพาลูกค้ามาจบ ผมก็เลยบอกว่าผมไม่รับมัดจำครับ ไม่รับมัดจำ ใครมาก่อนได้ก่อนครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ